สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Magic Marble Tarot by จันแพทนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการดูดวงความรักค่ะ ของท่านที่เกิดในราศีพิจิกค่ะ หรือชาวลัคนาราศีพิจิกก็สามารถที่จะดูคลิปนี้ได้นะคะ พลังงานนี้เป็นพลังงานโดยรวมค่ะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้างนะคะ เพราะเป็นพลังงานของคนกลุ่มใหญ่นั่นเอง แต่ถ้าใครอยากได้เป็นพลังงานโดยตรงถึงคุณเลยนะคะ ก็ขอให้แอดไลน์ ID ที่จันแพททิ้งไว้ตรง description เข้ามาเพื่อสอบถามคิวดูดวงได้เป็นการส่วนตัว ก็จะเป็นพลังงานโดยตรงถึงคุณเลยนั่นเองนะคะ เราจะเริ่มจากพลังงานของคนที่มีคู่ก่อนตามด้วยคนคบคนคุยและปิดท้ายด้วยคนโสดไล่เรียงกันอย่างนี้ เรื่องราวความรักความรู้สึกของคุณจะเป็นเช่นไรในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ ไพ่จะเป็นตัว บอกถึงพลังงานโดยรวม ของคุณนะคะ <coughs> เอาละค่ะ เราเริ่มที่สถานะของคนที่มีคู่นะคะ มาดูซิว่าในเดือนมิถุนายนนี้ พลังงานความรู้สึกของคุณออกมาในรูปแบบไหน โอ้ ขึ้นมาเป็นไพ่3ดาบเลยนะคะ Three of Swords ค่ะ ตามมาด้วย The Fool Nine of Swords Four of Swords และ Three of Cups ค่ะ พลังงานของคุณเนี่ยขึ้นมาในแนวทางที่เขาเรียกว่า เจ็บปวด เจ็บช้ำ มีความรู้สึก กล้ำกลืนกับบางเรื่องบางราวนะคะ คุณอาจจะเจอปัญหาอะไรบางอย่างที่มันทำให้คุณรู้สึก อึดอัดขัดแย้ง อึดอัดใจขัดแย้งนะคะ ซึ่งดูจากพลังงานตรงนี้แนวโน้มที่จะเป็นพลังงานของรักสามเศร้าหรือรักซ้อนเนี่ยขึ้นมาค่อนข้างเด่นชัดมากเลยนะคะ จนทำให้คุณมีความรู้สึกว่าคุณอยากจะปลดปล่อยตัวเอง อยากจะเป็นอิสระเพราะคุณเครียดเหลือเกิน คุณกุ้มเหลือเกินกับสิ่งที่คุณต้องเจอคุณอยากจะปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ อยากจะไปเที่ยว อยากจะไปอยู่กับเพื่อนฝูง หรืออยากจะหาอะไรทำให้มันแบบว่า หลุดพ้นจากความรู้สึกย่ำแย่ณขณะนี้ อันนี้เป็นพลังงานของคุณชาวราศีพิจิกในช่วงเดือนมิถุนายน ทีนี้เรามาดูพลังงานของคนรักคู่ครองของชาวราศีพิจิกซิว่า ณตอนนี้เขาเป็นเช่นไร ความรู้สึกของเขาเป็นเช่นไร Ace of Cups 8 ถ้วยค่ะ The Moon Ten of Cups Five of Swords The Star <laughs> ตัวอยู่กับคุณแต่ใจไปอยู่กับอีกคนหนึ่งนะคะ เป็นพลังงานลักษณะแบบนี้นะคะ มันมีเรื่องราวของความรักซ้อนแทรกหรือมีอะไรบางอย่างที่เขาปกปิดซ่อนเร้นคุณอยู่นะคะ ซึ่งณตรงนี้คุณชาวราศีพิจิกก็อาจจะบางคนก็อาจจะแบบว่าได้ไปร่วงรู้หรือว่าความลับเปิดเผยอะไรประมาณนี้นะคะ ตัวเขาเองเนี่ย ก็ยังอยากที่จะรักษาความสุขหรือว่าความสัมพันธ์ของครอบครัวไว้นะ เขาก็ต้องพยายามที่จะแก้ไขปัญหาหรือพยายามที่จะสางปัญหาที่เขาก่อขึ้นมานะคะ แต่รู้แหละว่ามันเต็มไปด้วยความเครียดเต็มไปด้วยความกดดัน แล้วเขาบางครั้งเขาก็จะพยายามหนีหายจากปัญหานี้นะคะ เพื่อที่จะหาวิธีการในการแก้ไขแบบละมุนละม่อมที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ พลังงานของเขาโชว์ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะ <coughs> ตัวเขาเองก็อาจจะไม่ได้อยู่ใกล้ชิดติดคุณมากมายบางทีก็อาจจะทำงานที่ต้องเดินทางบ่อยๆ มันก็ทำให้เขาเผลอไผลหรือว่า <coughs> มีอะไรแอบแฝงได้ง่ายนะ จากพลังงานของหน้าไพ่ฝั่งเขา Five of Pentacles ค่ะ มันเป็นพลังงานแห่งการร้องขอความเข้าใจ ร้องขอความเห็นใจอะไรประมาณนี้ Two of Pentacles นะ แต่ก็พยายามที่จะดึงเหนี่ยวรั้งทุกความสัมพันธ์เอาไว้อยู่ในมือนะคะ Queen of Cups และ Four of Pentacles นะ ซึ่งเขาก็พยายามที่จะ เอาชนะกับปัญหาตรงนี้นะนะคะ พยายามที่จะทำเพื่อที่จะให้ ชาวราศีพิจิกเนี่ยพึงพอใจได้มากที่สุดแหละนะคะ แล้วก็พยายามที่จะรักษาสถานภาพของครอบครัวให้ได้อย่างเต็มที่ ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยก็ยังค่อนข้างหวาดหวั่นอยู่เหมือนกันว่าถ้าเกิดคุณจับได้หรืออะไรเนี่ย คุณจะให้อภัยเขาหรือเปล่าในสิ่งที่เขาได้กระทำผิดพลาดอะไรประมาณนี้นะคะ หรือว่า ทำอะไรที่มัน ออกนอกลู่นอกทางอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะแคร์กับพลังงานของคนรักนะ คนรักของชาวราศีพิจิกก็ค่อนข้างแคร์ความรู้สึกของคุณอยู่นะ ค่อนข้างที่อยากจะแบบว่า อยากให้คุณอารมณ์อร่วย หรืออยากจะให้แบบทุกอย่างมันคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีนะคะ เขาก็เฝ้ารออยู่เหมือนกัน แต่ดูเหมือนว่า พลังงานตรงนี้พยายามที่อยากจะประสาน ความเข้าใจของทั้งสองฝ่ายให้อยู่ในแนวทางที่ดี ซึ่งตัวเขาก็อาจจะพยายามสุดฤทธิ์เลยก็ว่าได้นะคะ มาดูซิว่า ไพ่ Oracle จะให้คำแนะนำอะไรต่อในความสัมพันธ์ที่มันมีปัญหารักซ้อนอยู่ณขณะนี้นะ สังกัจจายลองไปขอพรค่ะ ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูนะ อะไรที่เป็นประโยชน์ส่วนรวมก็คือหมายความว่าให้คุณเนี่ยหาเวลาว่างเวลาว่างของคุณในที่นี้ก็คือว่าอาจจะไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้หรือไปทำอะไรเพื่อประโยชน์ส่วนรวมนะคะเพื่อลดความฟุ้งซ่านของคุณชาวราศีพิจิกนะ <coughs> แล้วก็ปล่อยให้ ปัญหาต่างๆหรือเรื่องต่างๆเนี่ยให้คนรักคู่ครองคุณเป็นคนแก้ไขเป็นคนคลี่คลายนะคะ ซึ่งบางทีในช่วง เนี้ยคุณอาจจะต้องอดทนนิดนึงบางครั้งอาจจะเป็นคนนอกสายตานะคะแต่เชื่อเถอะว่านะถ้าคุณยิ่งนิ่งมากเท่าไหร่ยิ่งเงียบมากเท่าไหร่ คนรักคู่ครองของชาวราศีพิจิกเนี่ยจะยิ่งเกรงใจคุณมากขึ้นนะคะ แล้วสุดท้ายเนี่ยเขาก็จะค่อยๆหาทางออกอย่างละมุนละม่อมเพื่อไม่ให้เขาเรียกว่าเกิด บัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่นทั้งพลังงานที่เขาซ้อนแทรกอยู่และก็ทั้งตัวคุณด้วยนะคะเขาก็จะพยายามหาทางตัดใจเขาเรียกตัดริบบิ้นอะไรเงี้ยตัดให้ได้ให้ขาดนะคะแล้ว เรื่องราวต่างๆมันก็จะค่อยๆค่อยๆแค่เรียกว่าอะไรค่อยๆคลี่คลายนะคะขอให้คุณใจเย็นๆอยู่ในที่ของตัวเองถ้าเกิดว่าเจอกับพลังงานลักษณะแบบนี้คุณไม่จำเป็นที่จะต้องไปซักไซ้ไล่เรียงมากนะคะคือทำให้เขามีความรู้สึกหวาดหวั่นว่าคุณรู้อะไรเยอะหรือยังนะคะแล้วก็พยายามอย่าไปซักไซ้ไล่เรียงเยอะหรือว่าไล่ต้อนจนจนมุมไม่งั้นคุณจะทำเขาจะมันจะทำให้เขาเกิดความรู้สึกเหมือนกับว่าถูกจับผิดนะคะแล้วเดี๋ยวมันก็จะยิ่งแบบหาเรื่องทะเลาะกันไปใหญ่เพราะฉะนั้น ในพีเรียดนี้สำหรับชาวราศีพิจิกคุณจะต้อง ฉลาดนะคะจะต้องมีชั้นเชิงแล้วก็จะต้องใจเย็นมากที่สุดนะคะเพื่อดูสถานการณ์แต่เชื่อเถอะว่าคนรักคู่ครองของคุณจะต้องหาทางออกให้กับปัญหานี้ได้อย่างดีนะคะแล้วก็อยากจะดึงรั้งครอบครัวเอาไว้ไม่อยากที่จะเสียอะไรไปนั่นเองนะคะ โอเคเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีพิจิกในสถานะของคนมีคู่เดี๋ยวเราไปเจอกับ part ของคนคบคนคุยกันต่อนะคะสวัสดีค่ะมาถึงพลังงานของคนคบคนคุยชาวราศีพิจิกแล้วนะคะ <coughs> มาดูว่าพลังงานของคุณเป็นเช่นไรสี่ถ้วยค่ะ King of Cups Page of Cups Six of Swords และไพ่ The Moon นะคะไพ่เปิดหัวและไพ่ปิดท้ายไม่ค่อยที่จะดีสักเท่าไหร่นะคะไม่ดีในแง่ของความรู้สึกคลางแคลงใจหรือความรู้สึกสงสัยในความสัมพันธ์นี้นะคะดูเหมือนว่าคุณพยายามหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับใครอีกคนนึงแต่ดูเหมือนว่า มันอาจจะยังไม่ตรงใจใครอีกคนที่คุณหยิบยื่นสิ่งดีๆให้นั่นเองนะคะ <coughs> คุณมักจะเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือนะคะ ไม่ว่าเขาจะต้องการความช่วยเหลือในด้านไหน คุณพร้อมและคุณยินดีที่จะไปช่วยเหลือ แต่สิ่งที่คุณทำไปปุ๊บด้วยใจนะคะ แต่สิ่งที่ คุณได้รับกลับมา มันตอบแทนมาด้วยความรู้สึกที่มันคลุมเครือ และมันไม่ชัดเจน จะทำให้คุณรู้สึกสับสนในความสัมพันธ์นี้ บางครั้งคุณก็มีความสุขนะ แต่บางทีคุณก็มีความรู้สึกเหมือนกับว่ามีคำถามอยู่ในหัวใจอยู่ตลอดเวลาว่าไอ้สิ่งที่คุณทำหรือสิ่งที่คุณให้ไปมันได้ in touch เข้าไปในใจของคนที่คุณคบคนที่คุณคุยด้วยหรือเปล่านั่นเองอันนี้พลังงานที่มันบ่งชี้จากในไพ่ ทีนี้เรามาดูซิว่า พลังงานของคนที่คุณคบคนที่คุณคุยเป็นเช่นไรนะคะ The Magician ค่ะ Page of Cups Ace of Pentacles Ace of Swords คนคนนี้มันมีความดื้ออยู่ในตัวค่อนข้างเยอะนะ นะคะคนนี้เป็นคนเก่งแล้วก็เป็นคนที่มีความมั่นอกมั่นใจในตัวเองสูงนะคะ ความรู้สึกของเขามันยังเป็นความรู้สึกอะไรที่มันยังไม่ได้สตรองในแง่ของความรักสักเท่าไหร่บางทีเขาพูดคุยกับคุณก็เป็นลักษณะของการแย่เล่นคุยเล่นหรือเป็นอะไรที่แบบว่ายังไม่ได้รับผิดชอบต่อคำพูดของเขาอย่างจริงจังในขณะที่คุณชาวราศีพิจิกเนี่ยเป็นคนที่คำไหนคำนั้นนะมีความเป็นผู้ใหญ่สูงแล้วก็มีความรู้สึกว่าอยากที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันหนักแน่นมั่นคงสตรองได้อย่างรวดเร็วนะคะแต่ในความรู้สึกของเขาอ่ะมันยังเป็นความรู้สึกอะไรที่มันเพิ่งเริ่มต้นอยู่เลยนะเขายังคิดว่ามันต้องใช้เวลาพูดคุยกันไปอีกต้องใช้เวลาทำความรู้จักกันไปอีกตัวเขาเองก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะปิดโอกาสตัวเองนะเขาก็เปิดโอกาสให้กับคุณด้วยแล้วก็เปิดโอกาสให้กับคนอื่นพร้อมๆกันไปด้วยเพราะฉะนั้นแล้วด้วยความที่เขาเป็นคนเจ้าเสน่ห์นะคะบางครั้งชาวราศีพิจิกมันก็เลยจะต้องมีความรู้สึกเคร่งเครียดนะคะคุณอาจจะรู้สึกระแวงว่าเขามีใครซุกซ่อนอยู่หรือเปล่าจะบอกว่าเขาก็ยังไม่ได้โฟกัสใครเป็นตัวเป็นตนนะทุกคนจะเป็นคนที่คุยเล่นทำให้เขามีความสุขไปวันๆนะคะทำให้เขาเรียกว่าบริหารเสน่ห์ไปวันๆมันเป็นความรู้สึกแบบนี้ที่โชว์มาทางหน้าไพ่ อ่ะทีนี้เรามาดูซิว่าแนวโน้มความสัมพันธ์นี้มันจะพัฒนาไปในแนวทางไหนนะคะ Justice ค่ะต้องใช้เวลานะTwo of Pentacles แต่ก็ไม่ได้นิ่งหายไปจากกันหรอกนะ Page of Pentacles ลักษณะนี้มันก็น่าจะเป็นลักษณะของคนที่ยัง พูดคุยกันใหม่ๆยังต้องการความสนิทสนมยังต้องการเรียนรู้นิสัยใจคอกันไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเขาก็จะยังไม่ห่างหายไปจากคุณหรอกเพียงแต่ว่าจะให้เขาแบบลงหลักปักฐานหรือชัดเจนในความสัมพันธ์เลยมันก็ยังยากอยู่นะยังไม่ได้ถึงขนาดนั้นเพราะว่าในแนวโน้มความสัมพันธ์มันก็ยังมีอะไรที่มันปกปิดซ่อนเร้นมันยังมีอะไรที่คนนึงร้องขอแต่อีกคนนึงก็ยังแบบว่า ไว้ทีท่ายังไม่ได้ให้ในสิ่งที่อีกคนร้องขออย่างเต็มที่นะเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่ยังจะต้องเรียนรู้กันไปเรื่อยๆในพีเรียดนี้ก็เหมือนกันนะคะคุณก็จะมีความรู้สึกสับสนอย่างนี้แหละเอ๊ะเดี๋ยวก็ดูดีเดี๋ยวก็ดูรักเราเดี๋ยวก็ดูชอบเราแต่เดี๋ยวบางทีก็ดูห่างเหินมันไม่สนใจเราแล้วบางทีติดต่อกลับไปนานวันกว่าจะได้อ่านข้อความทีอะไรประมาณเนี้ยมันก็จะเกิดความรู้สึกสับสนลักษณะแบบนี้เข้ามาสำหรับชาวราศีพิจิกในสถานะของคนคบคนคุยเพราะความไม่ชัดเจนของตัวเขาก็ต้องบอกก่อนว่าในพีเรียดนี้เขายังไม่ได้คิดเติบโตถึงขั้นที่จะทำอะไรให้มันจริงๆจังๆแต่เขาจะชอบมีความสุขกับความสนุกสนานที่พูดคุยกันไปวันต่อวันมากกว่าที่จะคิดถึงอนาคตที่มันมีบ่วงผูกรัดอย่างเต็มที่เพราะฉะนั้นคุณชาวราศีพิจิกก็ต้องเขาเรียกว่าเจอโจทย์ที่ อาจจะต้องใช้ทั้งศาสตร์และศิลป์ในการที่จะประคองความสัมพันธ์นี้ให้มันเติบโตและให้มันสตรองเพราะเนื่องจากตัวเขาเองก็ยังเป็นคนที่ยังไม่ได้อยากจะชัดเจนกับใครง่ายๆนั่นเองนะคะ อ่ะมาดูซิว่าไพ่ Oracle จะให้คำแนะนำอะไรอีกนะ ลืมตาดูโลก <laughs> เขาอาจจะคิดว่าเขายัง เขาเรียกว่าอะไรอะ ยังมีประสบการณ์น้อยอะเหมือนเพิ่งเริ่มต้นอะนะคะเขาก็เลยไม่อยากที่จะแบบ ชัดเจนกับใครลงดาบใครซามูไรยังเป็นเงาเลยเห็นไหมนะคะ มันเหมือนกับ ความรักเนี่ยเขามองว่ามันเหมือนกับเป็นการลงสนามมันเป็นการแข่งขันหรืออะไรต่างๆนานาที่จะต้องมีการแข่งขันเห็นป่ะมีการมีแรงดึงดูดนะคะถ้าเกิดคุณนะไม่เห็นว่าเขาอะ ถ้าคุณไม่ทำตัวเป็นของตายให้กับตัวเขาเองและทำตัวเป็นลักษณะเหมือนกับใครๆก็จะต้องมาแข่งขันเพื่อที่ จะแบบว่า พิชิตใจคุณอะนะคะคุณพยายามสร้างแรงดึงดูดเหล่านี้สิมันจะทำให้คนคนนี้มันไม่ไปจากคุณเห็นไหม เหมือนจะถูกล็อกแบบว่าตั้งตัวไม่ทันเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นแล้วในสถานะของคนคบคนคุยนะคุณอย่าไปเปิดเผยทุกเรื่องกับเขาพยายามเก็บความลับหน่อยพยายามอย่าให้เขาเนี่ยรู้ความเคลื่อนไหวหรือรู้สิ่งต่างๆที่คุณคิดเกี่ยวกับเขาภายในใจเพราะถ้าเกิดคุณเปิดเผยเขารู้เมื่อไหร่หรือบอกเขาทุกอย่างเลยว่าคุณจะไปไหนทำอะไรอย่างเงี้ยเป็นกิจวัตรมันจะดูคุณหมดเสน่ห์ทันทีคุณต้องทำตัวเป็นเหมือนคนที่ค่อนข้างมีความลึกลับแบบซามูไรเห็นไหมต้องทำตัวเป็นคนที่มีความลึกลับนะคะให้มีความรู้สึกว่าเขาอะกว่าจะได้คุณเนี่ยต้องแข่งขันกับคนอื่นนะคะกว่าจะช่วงชิงคุณมาได้คุณต้องทำตัวเป็นคนที่มีเป็นแม่เหล็กอะมีแรงดึงดูดให้กับคนอื่นเข้ามาแล้วเมื่อนั้นแหละคุณจะสามารถตะครุบคนคนนี้ได้แบบตั้งตัวไม่ทันเลยทีเดียวเขาอาจจะ อยู่ภายใต้ ภายใต้แรงดึงดูดของคุณภายใต้การ control ของคุณอย่างที่เขาก็ไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้อันนี้ก็เป็นข้อแนะนำสำหรับคนคบคนคุยเพราะฉะนั้นลองเอาไปปรับใช้ดูกันแล้วกันนะคะโอเคจบละเดี๋ยวไปเจอกับภาคของคนโสดต่อดีกว่านะ สวัสดีค่ะมาถึงคนโสดกันแล้วพลังงานของคนโสดเป็นเช่นไรชาวราศีพิจิกมาดูกันนะ Five of Pentacles ค่ะ Queen of Cups Page of Pentacles Ace of Pentacles และ Hierophant ค่ะ ถ้าถามว่ามันเป็นพลังงานแบบไหนมันเป็นพลังงานที่เขาเรียกว่าร้องขอขาดแคลนรอคอยตัวคุณเองนะบางทีลึกๆแล้วในใจคุณอยากได้ความรักหรือคนที่มาเติมเต็มให้กับคุณแบบมีความรู้สึกชัดเจนมั่นคงหนักแน่น อะไรประมาณนี้แล้วคุณต้องการคนที่เข้ามาเพื่อเริ่มต้นไปในทิศทางที่ดีและต้องมีความเป็นผู้ใหญ่ด้วยนะคะมันถึงจะดึงใจดึงความรู้สึกคุณได้แต่สถานการณ์ที่คุณเจออยู่คุณน่าจะเจอคนที่อายุน้อยกว่าเข้ามาไม่ได้เจอคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าตามที่คุณคาดหวังแต่คุณก็คิดว่าถ้าเกิดน้อยกว่าก็ไม่เป็นไรขอให้มีเหตุมีผลมีความคิดแบบผู้ใหญ่มีความคิดที่จะมีความหนักแน่นมั่นคงในอนาคตเพราะคุณต้องการหลักประกันในชีวิตคุณต้องการความอบอุ่นเพราะคุณขาดแคลน ความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่าขาดแคลนความรู้สึกที่มันมั่นคงอ่ะเนี่ยนี่คือสิ่งที่หัวใจคุณเรียกร้องและสิ่งที่หัวใจคุณต้องการ มาดูซิว่ามีใครเข้ามาในความสัมพันธ์นี้กันบ้าง ไพ่ The Sun เข้ามา <laughs> Hermit Knight of Swords Nine of Wands และ The Tower คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีความมั่นอกมั่นใจในตัวเองสูง นะคะเขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะคะแต่ ลึกๆในใจเขามีความเป็นผู้ใหญ่ในตัวค่อนข้างมากนะคะแต่ออกจะเป็นคนขี้เบื่อนิดนึงนะเป็นคนไม่ค่อยอดทนอะไรได้นานนะคะตัวเขาเองเนี่ยมักจะชอบเข้าไปแก้ไขปัญหาหรือแก้ไขสถานการณ์หรือชอบยุ่งกับเรื่องของคนอื่นอยู่ตลอดเวลา นะคะซึ่งมันก็ ทำให้คุณไม่รู้สึกแฮปปี้กับเรื่องทุกเรื่องที่เขาจะต้องเข้าไปจัดการหรือเข้าไปจัดแจงนู่นนี่นั่นคุณมองว่ามันดูแล้วเหมือนกับ ก้าวก่ายคนอื่นมากจนเกินไปอะไรประมาณนี้ซึ่งคุณจะเจอคนลักษณะแบบนี้เข้ามาโฟกัสใกล้ชิดติดคุณนะคะแต่ลึกๆแล้วคนคนนี้เป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่สูงนะและเป็นคนรักความยุติธรรมต่อสู้กับทุกอย่างที่เขาเรียกว่ามันไม่ยุติธรรมนะคะเพราะฉะนั้นตัวเขาเองเนี่ยบางครั้งก็อาจจะแบบว่าอยู่ท่ามกลางของปัญหาอยู่ท่ามกลางของ ความรู้สึกอึดอัดของคนหลายคนเพื่อที่จะ เป็นการช่วยเหลือคนอื่น ตัวของเขาเองบางทีแล้วไอ้สิ่งที่ เขาคิดเนี่ยบางครั้งและสิ่งที่เขาทำเนี่ยบางครั้งมันก็อาจจะสวนทางกับความรู้สึกของคุณไปบ้างคุณชาวราศีพิจิกนะคะแต่ว่าถ้าในระยะยาวคุณเปิดใจแล้วก็มองดูคนคนนี้ก็จะเห็นข้อดีของเขาหลากหลายเลยทีเดียวนะคะ อ่ะมาดูซิว่าแนวโน้มความสัมพันธ์นี้มันเป็นเช่นไร Justice ค่ะ Queen of Swords Knight of Cups The Star และ Page of Swords นะคะ มีแนวโน้มที่จะ พัฒนาความสัมพันธ์นะแต่บางทีแล้วคุณชาวราศีพิจิกอาจจะอยากตัดก็ได้อาจจะอยากตัดอาจจะอยากไม่อยากไปต่อไม่อยากคบไม่อยากคุยกับคนที่แบบว่ามีหัวคิดที่มันค่อนข้างเป็นหัวรุนแรงหรือแนวคิดอะไรที่มันขัดแย้งกับตัวคุณหรือชอบไปวุ่นวายเรื่องของคนอื่นมากเกินไปคุณอาจจะไม่ชอบก็ได้เพราะคุณมีความรู้สึกว่ามันเหมือนกับยังมีอะไรที่มันไม่สอดคล้องต้องตรงกันแต่ดูจากแนวโน้มความสัมพันธ์ทางหน้าไพ่แล้วว่ามันมีแนวโน้มที่จะพัฒนาเพราะว่าคนคนนี้เขาค่อนข้างที่จะถูกอกถูกใจหรือถูกชะตาต้องใจคุณไม่ใช่น้อยเลยแต่บางครั้ง ชาวราศีพิจิกอาจจะคิดเยอะเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นคุณก็อาจจะปล่อยให้เวลาเป็นเครื่องตัดสินอาจจะคบไปแล้วก็อยู่ภายรอบนอกไปบางครั้งก็มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันปะทะอารมณ์กันบ้างแต่คุณก็มองว่าคุณอยากให้เวลามันเป็นเครื่องชี้วัดว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันจะดีจริงหรือเปล่ามันจะสตรองมันจะหนักแน่นไหมหรือเขาจะหายไปกลางคันอะไรประมาณนี้ นะคะเพราะฉะนั้นเมื่อเริ่มต้นรู้จักกันแล้วก็สามารถที่จะประคับประคองไปเรื่อยๆโดยที่ยังไม่ต้องให้สถานะกันและกันก็ได้นะคะ อ่ะมาดูแนวโน้มของไพ่ Oracle จะว่ายังไงต่อ จุดอิ่มตัว Resign เก็บหอมรอมริบ <coughs> ขันติอดทน เผากิเลสในใจและ ตั้งตัวไม่ทันความรักครั้งนี้นะคะมันก็จะต้องเป็น ความรู้สึกที่มันจะค่อยๆก่อตัวขึ้นทีละน้อยทีละน้อยนะคะใช้ความอดทนใช้ความพยายามเหมือนสะสมความผูกพันกันไปเรื่อยๆนะคะบางอย่างที่มัน ไม่ต้องตรงกันอาจจะต้องพยายามแบบมองข้ามมันไปหรือพยายามเผาทิฏฐิเผากิเลสที่อยู่ภายในใจให้มันมอดไปนะคะหลังจากที่คุณ ไม่คิดอคติหรือไม่คิดที่เข้าข้างตัวเองหรือไม่คิดที่ อะไรที่มัน มาเป็นอคติในใจอะนะ แล้วเมื่อนั้นน่ะพอคุณเปิดใจได้กว้างพอเนี่ย เขาอาจจะอยู่หมัดกับคุณโดยที่คุณไม่ทันตั้งตัวเลยก็เป็นได้ คนคนนี้อาจจะเข้ามาอยู่ในใจคุณโดยที่คุณไม่ทันตั้งตัวเลยก็เป็นได้นะคะไพ่บอกออกมาบ่งชี้ลักษณะแบบนี้ เพราะฉะนั้นคนโสดนะในพีเรียดนี้อาจจะเจอคนที่อาจจะยังไม่ใช่สเปคเสียทีเดียวเข้ามานะคะ ซึ่งคุณก็ อาจจะไม่ค่อย happy นะ แต่ถ้าเมื่อรู้จักกันไป มันก็จะทำให้คุณรู้สึกดีได้ อย่างที่คุณ คาดไม่ถึงก็เป็นได้นะคะ เพราะฉะนั้นลองดูไป ยังไม่จำเป็นที่จะต้องให้สถานะกันก็ได้ แต่ลองศึกษาและลองเรียนรู้กันไป ก็ถือว่าเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันในระดับหนึ่งเท่านั้นเองนะคะ โอเค จบแล้วสำหรับคนโสดก็หวังว่านะคะ คุณก็น่าจะเอาคำแนะนำต่างๆ ไปปรับใช้ได้ในแต่ละเรื่องหรือในแต่ละสถานะนั่นเองนะคะ โอเค ฝากกด Subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปที่จันแพทจะนำมาลงให้ และฝากติดตามคลิป Shorts นะคะ ซึ่งเป็นคลิปสั้นนะคะใน YouTube ค่ะ ซึ่งจะมี Pick a card มี Random มีอะไรหลากหลาย ให้คุณได้เล่นกันในหลากหลายหัวข้อนะคะ สนใจจะเข้าไปเล่นหัวข้อไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ด้วยเป็นกำลังใจให้รู้ว่าคุณได้เข้ามาฟังคลิปของอาจารย์แพทแล้วนั่นเองนะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย